โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ อุ๊ยน้ำมันไหลออกแล้ว อุ้ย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  อ่ะจ้างเดี๋ยวผมเอาให้ ดูครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ อันนี้ผมก็จะพามาดูฮะ ก่อนส่งลูกค้า
ฮัลโหล
ขนาดกระบอกดั้มใหม่นะนี่
ฮะ ไอ้เจ๊มันมาเมื่อเช้ามันมาอีกรอบนึงมันออกไปตั้งแต่ตอนประมาณสักแปดโมงอ่ะ
อันนี้เตรียมส่งลูกค้าอีกสองวันครับ อันนี้ใส่ขากระจกแล้ว เดี๋ยวผมพาให้ช่างคุยโทรศัพท์เสร็จก่อนผมจะพาไปดู
มันไม่ได้ทำงานแล้วมันไม่ มันไม่อยู่บ้านหรอก แล้วเมื่อเช้ามันมาที่อู่นั่นแหละแล้วก็
ต้องทำขนาดนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ออกไป
ที่จริงของของก็ยังดีๆนะ แต่ถอดออก <laughs>
เฮ้ยเมื่อเช้ามันเข้ามาหาไปที่อู่นั่นแหละ
ซีลกระบอกดีๆฮะ เสียอันเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
แล้วก็วันนี้ไม่ทำงานเหรอ
ที่จริงกระบอกดำก็สั่งใหม่นะ
โอ้วันนี้พักผ่อนก่อน แล้วเมื่อกี้ว่าใครออกไป
เราสั่งขนาดพิเศษกับเขาไหมเสียอัน
ครับ
กระบอกดังกระบอกดำอ่ะ
ครับตัวนี้เป็นเกณฑ์เจ็ดสิบ
อ๋อ เราจะสั่งเอาแกนเท่าไหร่เราก็สั่งเขา
ไม่
ใช่ครับเพราะลูกค้าบางคนอยากได้เกณฑ์ใหญ่
ลองลองเอ้ยเดี๋ยว มันอยู่ร้านยางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
กระบอกดำเป็นสีตัน
ร้านยางข้างอู่นั่นแหละร้านร้าน
สีตันไหมสีตันอ้วนเงี้ยบ่
สเตนเลสอ่ะ
ครับ
สีตันอ้วนแกนเจ็ดสิบ
มันก็พักพวกเขาอยู่นั่นเองแต่เขาอยู่ข้างอู่นั่นแหละข้างอู่นั่นแหละ
เนี่ยครับช่างกำลังถอด ที่จริงกระบอกดำนี่ก็เสียอันก็สั่งทำมาใหม่นะ แต่ก็ถอดเปลี่ยนซีลให้ก่อนเลย
อ่าโอเคโอเคครับครับ
ทั้งทั้งที่กระบอกยังไม่ได้ใช้งานเลยใช่ไหมแต่ทำมานี่
ยังเลย
เออ อะไรวะ <laughs> เขาทำขนาดนี้นะพี่น้อง ช่างบอกว่าทำได้หมดอะเขาแค่บอก
ได้ตัวไหนไปได้อยู่
<laughs>
ได้ตัวไหนไปไหน
กระบอกดำนี่ สั่งมาใหม่เลยนะครับ สั่งมาใหม่ อุ้ย ยังไม่ได้ใช้งาน แต่เสียอันเปลี่ยนซีลกระบอกให้ใหม่ มันเป็นเพราะอะไรนะช่าง
รุ่นนี้มันชอบรั่วรั่วฝากระบอก
อ๋อ อันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันหนากว่าเดิมเลยใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่ใส่
เปลี่ยนใส่เปลี่ยนซีลตัวใหม่ใส่เลย
ครับเพราะตัวนี้มันชอบรั่วทุกรุ่นเลยรุ่นเดียวเนี่ยมันชอบรั่ว
อ๋อ
รุ่นเนี้ย
รุ่นนี้มันชอบรั่ว แต่ถ้าเปลี่ยนซีลตัวนี้ไปก็ใช้ได้นานเลยใช่ไหม
อืมแต่ อืม เพราะฝาจริงๆแล้วแกนมันหกสิบไงอันนี้ก็แปลงเป็นแกนเจ็ดสิบมิลไงแล้วฝามันบางแล้วซีลมันจะบาง
อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือ
รั่วทุกคัน
คำตอบจากช่าง
รั่วทุกคัน
ปกติจะเป็นแกนเจ็ดสิบเอ้ยหกสิบมันจะเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้แล้วซีลมันจะหนาไง
อ๋อ เล็กกว่านี้แล้วซีลหนาแล้วมันจะทน
ทน
ซีลทนแต่ทีนี้แต่ทีนี้เขาเขาเขา
นี่ซีลบาง ผลิตมาซีลแกนใหญ่แต่ฝา
เขาเขาผลิตเขาสั่งเป็นแกนใหญ่มา
จริงๆแล้วไอ้ไอ้แกนใหญ่ต้องต้องกระบอกใหญ่ไง
อ๋อแกนใหญ่ต้องกระบอกใหญ่
แกนใหญ่ต้องกระบอกใหญ่ เพราะเพราะฝามันจะหนา
อืม
อันนี้ฝา ไอ้กระบอกเล็กแกนใหญ่ฝาบางไง
อ๋อ ซีลมันก็เลยบาง
ซีลมันเลยบางด้วย
อ๋อ แต่นี่ช่างก็จะเปลี่ยนให้ ใส่ ให้มัน
ซีลไมโครใส่เลยครับนี่
อ๋อ นี่เอาซีลแกนไมโครใส่ มันเท่ากันบ่
เท่ากัน
อ๋อ
สั่งมาจากพงพัฒนา
โหเอาซีล เอาซีลกระบอกไมโครใส่เลยครับ แกนไมโครมันเจ็ดสิบเหมือนกันบ่
สี่สิบเหมือนกัน
โอ้
ซีลวัสดุ เจ็ดสิบ
ซีลโคมัสุครับ แกนเจ็ดสิบ เดี๋ยวช่างจะเปิดฝาออกแล้ว อันนี้ก่อนไอ้หลังๆมานี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหมเสียน
คันแรกยังไม่ได้เปลี่ยน
ไอ้ไอ้สำหรับกระบอกแบบนี้เหรอ
ครับเดี๋ยวจะส่งให้
อ๋อ แต่นี่คือ
เราเราเจอปัญหาคนแล้วไงเลยเลยตัดสินใจเปลี่ยน
โอ้
มันอาจจะไม่ได้รั่ว
ที่จริงคันนี้ไม่รั่วนะครับนี่
ใหม่ๆเลย
อันนี้ใหม่ๆเลยเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ออกใช้งานเลย
ยังไม่ได้ยกดัมใช้งานเลย แค่ยกลองแค่นี้เอง แต่เปลี่ยนให้เลยครับ อุ้ย เขาเปลี่ยนให้เลยครับ จะได้ไม่ต้องตามเคมทีหลัง คือจัดทีเดียวให้มันจบไปเลย
กำลังวิ่งงานอยู่มาเปลี่ยนนี่แย่เลยอะ
<laughs> นี่ ซีลมันอยู่นู่นเหรอ กับฝานู่นปะ เออ ดูครับในกระบอกดำ อันนี้เรา safety อย่างดีนะฮะ มีค้ำดำอย่างดีนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ แป๊บอย่างใหญ่ โอ้ เปลี่ยนซีลให้ก่อนส่งลูกค้าครับ ใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตามไปดูหน่อย
เขามีสีเขาง่ายนะ เออสีเข้าไปสีเข้าไปเต็มเลยสีเหลืองอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่บอกเปลี่ยนซีลตัวนี้บอก
สีเหลือง
นี่ครับตัวปัญหาออกมาแล้ว แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
แล้วก็ใส่ตัวนี้ใหม่แล้วก็เอาอันนี้ไปประกอบคืน เอาแล้วที่จริงซีลมันหนานี่เขาเขาใส่ซีลอันไหนอ่ะ
ซีลถ้าถ้าแกนเล็กซีลมันจะหนาซีลซีลมันจะหนาอยู่ประมาณประมาณเก้าประมาณเก้ามิลเนี่ยอันนี้ซีลมันจะเหลืออยู่ประมาณ
อ่า เขาใส่รุ่นไหนมาให้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่นี่เปลี่ยนใส่ของคมสุ
โอ้สุ
สั่งมาแล้วใช่ไหม
สั่งมาแล้ว
เนี่ยครับ ต้องเปลี่ยนจากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
นี่ปีกเนี่ย ความรีดน้ำมันมันมันมีแค่นิดเดียวไง
นิดเดียว
นิดเดียว
ที่จริงถ้าแกนเล็กนี่มันจะมันจะ
ซีลจะหนา
เออมันจะได้หนากว่านี้
ทน มันจะทน
อ๋อแต่นี่เขาสั่งแกนใหญ่พิเศษครับเจ็ดสิบเซน ใหม่ๆเลยนะฮะยังไม่ได้ใช้งานเลยแต่คือเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลย จะได้ไม่ต้องมารั่วทีหลังครับ อืม สุดจริงครับ สุดๆเลย สีน้ำเงินแก้วเราส่งลูกค้าอีกสองวันครับ สำหรับคันนี้ เปลี่ยนซีลกระบอก ใส่ขากระจกแล้วก็ทำความสะอาด พร้อมส่งครับคันนี้เรียบร้อย
นี่เห็นไหม ไอ้ตรงนั้นมัน ร่องมันร่องมันจะต่ำเนี่ยอันนี้ร่องมันนูนสูงไง จับจับดูอ่ะ
อันนี้เอาไปเทียบดูได้เลยใช่ไหม
เออบีบดูอ่ะ <laughs> บีบดูแข็งไหมไง
อืม
แข็งไหม
ครับ
ไอ้ตรงนั้นมันจะนิ่มไหม
ไอ้นี่ด้วยเหรออันนี้เหมือนกัน
อันนี้ด้วยอันนี้อีกคันหนึ่ง
อ๋อ
มันจะแข็ง
แข็งดิ
แข็งไอ้ตรงนั้นจะนิ่ม
อืม
โอ้ยเจ้าคุกอย่างเดียวคุกฝุ่นเอาไว้ให้
อังเจ้าเธอลิงเธอเมนตัว
ฮะ
เธอลิงเธอเมนตัว
โอ้เธอเมน้อยเตือนพองในการเจริญ เตือนอะไรสักทีเลย
<laughs> อี มือตัวได้ยอมเธอเมนเธอลิงนี่
แบบเตือนน้ำเนี่ยกดมุมเธออยู่นะ
เธออยู่นั่น
เธออยู่เฮ้ย้
โอ
เรียนแล้วนู่นเฮ้ย
กำเอ้ยเจ เดี๋ยวพาไปดูไฟเย็นนี้ไปไหม <laughs> ยิ้มหัวใจลื่นนะเนาะ
เอาเรื่องนั้นไม่อั้นเนาะ
ปฏิเสธบ้างก็ได้
ฮะ
ปฏิเสธบ้างก็ได้
เออ เวลางานนี้ไม่เห็นวิ่งใส่แบบนี้เลย
ไม่เคยปฏิเสธสักทีนะ
เรื่อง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 งานไม่ไม่ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่
เออ
แต่ถ้าเรื่องแบบนั้นอ่ะขอเป็นที่หนึ่ง
เยอะ
อ๋อต้องพาไปกับลูกพี่มาแล้วนี่
โอ้
ฮะ
ถ้าพาไปดูไฟนี่เร็วคือไม่ว่างผมก็ว่างใช่ไหม
ไม่ว่างผมก็ว่าง
<laughs> โอ้ยับเลย ช่างเอประจำทีมงานนี่ไม่ไหวครับ
เขาเขาก็รู้ๆกันอยู่
รู้ๆกันอยู่ <laughs> นี่เท่าแก่เจาะสำล้อครับผมเห็นอันนี้ผมนึกว่าเขาตัดตัดอะไรทิ้งนะนี่ ผมไม่คิดว่าเป็นของดีนะพี่น้อง อันนี้กี่นิ้วแสน สองนิ้วครึ่ง ผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นของดีนะเนี่ย โอ้ยับเลย ผมนึกว่าเขาตัดอะไรทิ้งอ่ะ ที่จริงเป็น เป็นตัวเสริม กล่องโหลดนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกกล่องโหลดเหรอ เอาไปเสริมให้ลูกค้าครับ โอ้โทรศัพท์กับไม่เต้นให้
ตรงนี้เลย
อันนี้เขาจะเอาไปเสริมครับ เสริมให้สูง เสริมแหนบให้ลูกค้านี่
เฮ้ย จุกรับโต
อันนี้ก็รูสะดือ อันนี้ก็ใส่หลุมสะดือครับ เออ ดีเหมือนกันครับ ดีเลยแบบเนี้ย ไม่ต้องไปตัดตัวแรงตัวรองตัวอะไรมาใส่ แล้วก็ไม่ต้องไปเจาะรูเนาะ แจ๋วครับแบบนี้ อันนี้เขาก็ใส่ใจนะครับ สำหรับความสูงของรถยังไม่พอเนี่ย คันนี้ก็ต้องยกไหมนี่
ยกครับเสริมยก
เอาตัวนี้เหรอใส่
ใช่
เนี่ยขนาดขนาดนี้เขาเขายังต้องเสริมขึ้นอีกครับนี่
เพราะปกติสยามไปมันสูงแล้วเราก็ต้องบาด
อ่า อ๋อเดี๋ยวเราไปดูช่างใส่นั่นหน่อยสิ
ไปน้อย
อย่าบอกนะใส่เสร็จแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งเสร็จวะ แล้วเขียวๆล่ะ
ของเก่านิ่ม
เออว่ะอันนี้มันนิ่มเลย อันนั้นมันแข็งเนี่ย เอออันนี้มันนิ่ม
จับแข็งนี่อีก เอาออกก่อน
เออ อันนี้มันแข็งครับ แต่อันเดิมที่ใส่มามันนิ่ม ยางเตรียมพร้อมครับ น่าจะเปลี่ยนคันนี้แหละยาง
ลูกค้าบางคนมาเห็นว่าอุ้ยพี่ทำไมใส่ยางขี้เหร่เชียวล่ะ โอ้โหพี่มันยังไม่เสร็จเลย
<laughs> ยางนี่มันเป็นยางเดิมมานี่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับนี่ ออกจากอู
แต่สำหรับมือสอง มือสองสำหรับลูกค้าบางคนขู่ขันมันพากันเล่นเยอะ
ยางนี่นะ
ครับมาซื้อเอาไปใส่
อ๋อ
ก็ถ้าเลือกได้ดอกดีมันดีกว่าพวกยางใหม่ประหยัดกว่าทางกระทะลูกสองพัน อันนี้เส้นละสามพันเลยสองพันสามพัน
แล้วมันใช้ได้นานเท่าไหร่พวกนี้ไหม
มันก็ใช้ได้นานกัน
อ๋อ
ถ้าเลือกได้ดีมันก็ไม่มีระเบิดก็พวกเขาพากันใส่
ครับผม ครับถ้าอยู่นิ่งๆก็อยู่ได้นานเหมือนกันครับผม <laughs> อย่า <laughs> โอ้เมนตีนของเกียร์ <laughs> แล้วถ้าอยู่นิ่งๆก็อยู่ได้นานครับผมนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวผมจองเลย
<laughs>
เขาเปิดสาขาสองอยู่นู่นแล้ว
โอ้ยับเลย นะ นี่ก็ เป็นการดูแลเอาใจใส่ครับของอู่นะครับ ที่จริงก็ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะที่จริงถ้าเอาส่งลูกค้าเลยก็ได้แต่มันน่าจะใช้ได้ไม่นาน แล้วมันรั่วพอรั่วนี้ก็ต้องเคลมต้องอะไรวุ่นวายครับ เขาก็เลยเอา แก้ปัญหาก่อนเลยไม่ต้องรอให้รั่ว เปลี่ยนให้ก่อนเลยครับ อืมจะได้จบปัญหา คือรับประกันทั้งคันนะฮะ สามเดือนครับ ระบบเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับแล้วก็ระบบแอร์ กระบอกดั้ม อืม ก็ดีครับ ดีเลยแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการ ดูแลก่อนส่งลูกค้านะก็ดีเหมือนกันแบบนี้ โอ้แต่เริ่มแบกอยู่เปรียด เหงื่อแตกพราดเลยไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ ใส่ขากระจกตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จเลยฮะ กว่าจะเสร็จแต่ละชุดฮะโอ้ ตายเลย พอแต่จะนี้ไปบวชแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ